สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาคลิปนี้ครับผม เก่ามาเชียร์ก็ได้ซ้อมเบิ่งเลขพ่ออยู่ประมาณสองงวดครับผม ครับ พ่อเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเด้อครับผม แต่ว่าบ่แม่นพ่อนายครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นพ่อจากร้อยเอ็ดครับ เก่ามาเชียร์ได้ซ้อมเบิ่งเลขพ่อประมาณสองงวดครับผม สองสามงวดที่เพิ่นส่งให้ครับ เอางวดนี้ขึ้นเวทีครับพี่น้อง พ่อจากร้อยเอ็ดครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาอีกหลายเซียนนะครับผม เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาตามนำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม บ่ว่าจะเป็นพ่อจากน้ำโสมครับพี่น้องเนาะ พ่ออาจารย์เซียนช่องเมฆจังซี่ครับพี่น้อง ที่เพิ่นห่างหายไปประมาณงวดสองงวดครับผม เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จริงๆ เลขเพิ่นก็ถือว่าเข้าครับพี่น้องเนาะ ตัวเด่น เอาคลิปนี้ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม ทุกครั้งที่เพิ่นส่งเลขมาให้เก่ามาเชียร์ได้ครับผม เพิ่นจะเว้าสโลแกนคำหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เข้าให้ทุบครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับพ่อจากร้อยเอ็ดนี่เพิ่นเขียนมาสีอีหลีครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไปรับฟังนำกัน อันที่ว่าบ่เข้านี่ก็คือเลขเด่นเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เข้านี่ จริงๆ เข้าทุกงวดครับพี่น้อง เลขเด่นของพ่อครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อร้อยเอ็ด เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ สวัสดี
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ เก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์ครับ สวัสดีครับ
ครับ เอาขึ้นเวทีเลยพ่อ บาดงวดนี้ สโลแกนของพ่อก็เก่ามาเชียร์เกริ่นไว้ให้ฟังแหละครับผม ว่าหั่น เลขเด่น ถ้าว่าเข้านี่ก็คือให้ทุบเลยเนาะพ่อ
ครับ ทุบเลย
เข้าตลอดเด้อครับพี่น้องครับ
เลขเด่นนี่บ่ผิดครับ เก่ามาเชียร์บ่ผิดเลย
ครับพ่อ
แต่ว่ามันเป็นเด่นบนล่างเด้อ FC มันบ่แม่นว่าเด่นนั่น เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่าง
เด่นบนล่างแล้วกะจักงวดแล้วพ่อครับผม เดิน
ที่พ่อเฮ็ดมานี่ก็หลายงวดแล้ว แต่ว่าพอไล่มาเบิ่งนี่ก็ 11 งวด
11 งวดเด้อครับพี่น้อง 11 งวดครับ
บ่ผิดเลย 11 งวด งวดล่าสุดก็เด่น 8 กับ 9 ก็ได้คุยกับเขามาเชียร์อยู่ว่าเด่น
ครับ
8 กับ 9 เด้อ
<laughs> ครับผม
978
ครับ นี่แหละครับ
คันสิเอาคักๆ เลยคือเต็มสูตรนี่ก็คือคันเลขเด่นบนล่างนี่ พ่ออยากให้ไปเทียบกับพ่อชลบุรีอยู่ เพราะว่าพ่อก็ติดตามพ่อชลบุรีคือกัน เด่นบนล่างนี่
ครับ
สิชนหรือบ่ชนพ่อบ่ฮู้จักเด้อ เพราะว่าพ่อบ่ฮู้จักข้อมูลลาวมาได้ แต่ว่าติดตามลาวอยู่ว่าเลขลาวเข้าดีคักอีหลี ยอมรับอีหลี
ครับผม
ยอมรับของพ่อ มันเข้าดีอีหลีของพ่อสี่ตัวบนล่างแม่นบ่
แม่นครับผม วิเคราะห์ใส่กันแม่นบ่พ่อ
ของพ่อก็คือกัน แต่ว่าพ่อบ่ได้เข้าไปเทียบชน เพราะว่าบ่มีข้อมูลลาว อันนี้ก็ขอคารวะอาจารย์ชลบุรีเด้อ
ครับผมเอา มาชลบุรีครับผม
ที่ตัวเด่นบนล่างนี่ก็เข้าสถิตินี่ว่าผิดจักงวดแต่ว่าส่วนมากมันสิเข้าบนของพ่อ
ครับ
เป็นบน11งวด12งวดเนี่ยมันสิเข้าล่างแค่งวดเดียวคืองวด20นอกนั้นเป็นบนเบิดเลย4ตัวบนล่างนี่
เน้นบนเนาะพ่อเนาะ
อันนี้เนี่ยส่วนมากสิเป็นบนล่ะเป็นบน
คนละอันกับที่
บ่อยากให้ไปเทียบกับ
คนละอันกับที่พ่อว่าอันบ่ครับผม8กับ9
อะไรก็ครับ
อันคนละ ตัวกันกับที่ว่าพ่อว่าเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว
แม่นครับ
อ๋อครับ
คนละสูตรแต่ว่าตัวนี้ตัด
คนละสูตร
ตัวที่เด่น8กับ9งวดว่างหันก็คนละสูตร
อ๋อครับผม
นี่พอตัดออกมาแล้ว
ครับ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยพ่องวดนี้
งวดนี้เด่นบนล่าง4ตัว
ครับ
ตัวหนึ่งถึง2ตัวนี่แหละเอา งวดนี้ได้8907
8907ครับผม ครับ
บัดนี้พอตัดออก
8907
แล้ว
ตัด
บนล่างที่เด่นที่สุดแล้วก็บ่สามารถที่ว่าขี่ออกได้ ก็คือ890
890
ก็เป็น890
ครับ
เป็น89อันนี้ต้องมาให้เห็นแท้
ต้องมีให้เห็นครับ
จังไดก็ตัวหนึ่งเรามาเห็นบนล่าง
ครับ
ต้องมีเห็น
ถ้าบ่มาเลยพ่อ
ที่ว่าติด ฮะ
ถ้าบ่มานะครับผม
แต่ว่าไม่ทุบหำครับ ไอ้ทุบ สอง เต็มเลย
ไปทุบใส่รอบบัดนี้ หาตัวพอวะเนาะ
มาทุบร้อยเอ็ด
ครับ
ทุบอยู่ละเอียดเลย
เอาเราไปร้อยเอ็ดเลยเนาะพ่อ เอา
มาละเอียดเลย
890ครับผมถ้าบ่ติด
เอาสู
บนล่างนี่เพิ่นให้ทุบเลยครับพี่น้อง
ครับทุบเลย
ครับ
เพราะว่าที่มันมาสวยเหลือเกินแต่ว่าธรรมดา
ครับ
การเสี่ยงโชคการลงทุนนี่มันก็เป็นการ
ครับ
แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะ
แม่นครับผม
อาจารย์ใดแม่นปรมาจารย์ใดที่ว่าเด่นๆเด็ดๆมากก็ได้ก็บ่ได้ไปว่าซื้อทุกเจ้าทุกอาจารย์เนาะอันนี้ก็ได้
ครับ
ให้มาสองตัวลางเที่ยก็ถืองวดหนึ่งสองงวด ถืองวดหนึ่งสองงวดก็ไปเลยก็มีแต่ว่าของผมนี่
แม่น
คันสิเฮ็ดตามสูตรเลยตามสูตรที่ว่าคุยกับเขาไม่เชี่ยนะ
ครับ
มีสูตรหลักสูตรรองที่ประกบกัน ทั้งหมด24ตัวนั่น49งวด49งวดผิดแค่5งวด
ครับผมโอ้
อันนี้เป็นเลขมักไผมักมัน
แม่น
ไปซื้อทั้งหมด
ตัดเอา
บ่ได้ เดี๋ยวนี้พอมีสูตรที่มาตัดออกจาก24ตัวให้มันเหลือแค่6-7ตัว มีสูตร2มาตัด
ครับ
สูตร2มาตัดนี่พอเฮ็ดกลางเว้นเนี่ยเราคุ้มเบิดมือเบิดเว้นเลย
มื้อนี้บ่พ่อ
11 งวดผิด อันนี้ก็มาเชียร์
เฮ็ดมื้อนี้บ่พ่อ คุ้มเฮ็ด
คุ้มเบิดมื้อ
ครับ
มื้อฮอดตี 2 ครับ มาเชียร์
โอ้ เนาะ
เฮ็ดเพื่อหยัง เพื่อเอฟซี เพื่อเก้ามาเชียร์ เพื่อน้ำเชียร์ เพื่อว่าสิเอาไปเสนอให้เอฟซีเพิ่นได้รู้จัก เพราะว่าการลงทุนเสี่ยงโชค
ครับ
เอาง่ายๆว่าซื้อ มันว่าสิทุ่มให้รวยแบบงวดหนึ่งสองงวดนี่เก้ามาเชียร์ หมายความว่าคันเฮาถืกหลายงวดติดต่อกัน จั่งของพ่อนี่มัน 49 งวดนี่ ผิดแค่ห้างวด
ครับผม
มันก็ถือว่าโอเคอยู่แม่นบ่
โอเค แม่นอยู่พ่อ
เฮาถืกงวดละ 2,000 3,000 หรือ 1,000 2,000 คำว่าถืกกับผิดนี่ มันสิแตกต่างกันเด้
แม่น
ผิดนี่คือบ่เด้ เก้ามาเชียร์แม่นบ่
ผิดนี่ติดลบแล้วพ่อ <laughs> ถ้าถืกก็ยังได้เพิ่มพูนอยู่ครับ
คันมีกำไรอยู่ประมาณจัก 1,000 2,000 นี่ก็ถือว่าได้ใช้ค่าน้ำค่าไฟอยู่เด้
ครับ
เออ นั่นล่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น มันสิมีการซื้อหวย มันสิมีคำว่าเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค
ครับ
เสี่ยงโชคกับเป็นนักลงทุน มันสิเป็นนักลงทุนกับนักเสี่ยงโชค ของพ่อเป็นนักลงทุนเด้อ นักลงทุน
ครับผม ตอนนี้เด่น 890 บ่พ่อ
แม่นครับ บนล่าง อันนี้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้า 890 นี่ พ่อก็ต้องจัดมาได้แค่ 18 คู่ตัวนี้พ่อ
แม่นครับ 18 คู่ บ่ จังซี่เด้ งำเชียร์ ครับ เออ นั่นเก้ามาเชียร์
ครับผม
คือเลข 8907 อยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้เลขหลักที่บ่คุยกับเก้ามาเชียร์เนี่ย งวดนี้มันได้ 7 กับ 8 สองตัวหนึ่ง
อ๋อ น้อยลงไปอีกครับผม
ได้ 7 กับ มาประกบกันมันสิได้อยู่จักตัวเลย 8 8 2 16 ได้ 16 ตัว
ครับผม
นี่พ่อเลยสิเอาสูตรที่สองมาตัดใน 16 ตัวนี่ออก
ครับ
เอามา พอสูตรที่สองนี่พ่อเอามาตัด เอามาตัดมื้อนี้ 11 งวด มันผิดอยู่แค่สามงวด
ครับ
อันนี้มีผิดมีถืกเด้อ เอฟซีเด้อ บ่แม่นว่าถืกตลอดเด้ การคำนวณหวยมันก็ต้องมีผิดมีหลุดเนาะ เก้ามาเชียร์แม่นบ่
แม่น แม่นครับผม
แต่ว่าเฮาสิเอาไปลงให้เอฟซีเบิ่งสูตรที่เต็มสูตร 24 ตัวนี่คง
ครับ ครับพ่อ สัญญาณบ่ดี
เป็นไปบ่ได้แม่นบ่เป็นไปได้บ่
แม่น มัน
ฮัลโหล
มันหลายโพดพ่อ ตัดให้เก้ามาเชียร์เนี่ย
มันหลายโพดเนาะ เอา แม่น ที่ตัดออก
ตัดจักเคิ่งหนึ่งก็ได้พ่อ
ตัดออกเลยเนาะ
ครับ
เอาเป็นสูตรที่สอง
ครับ
เอาเป็นสูตรที่สองมาตัดเนาะ
ครับผม
ครับ เอาเป็นสูตรที่สองมาตัด แต่ว่างวดนี้มันได้แค่ 16 เพราะว่าเลขยืนมัน 7 กับ 8
ครับผม
มันประกบกันแล้วมันได้แค่ 10 8 2 16 ได้ 16 ตัว
ครับ
วันนี้เอาสูตรที่สองตัด มันจะเหลือแค่เจ็ดหาง
เจ็ดหาง
เจ็ดหาง เจ็ดคู่
ครับพ่อ
เป็นเลขบนล่าง
เอามาเลยพ่อบาทนี่
ครับ เอางวดวันที่16ตุลา โศกๆมันๆครับ FC
ครับ
80
80
89
89
79
79
07
07
17
17
18
18
สรุปแล้วมีอยู่แค่6หางเพราะว่า08มันซ้นกันเพราะนั้นเริ่มตัด
อ๋อ 08 80ชนกัน
แม่น
ครับ
แสดงว่ามีอยู่หาง
หกหางครับพี่น้องเนาะ
บนล่าง
ครับ นี่แหละครับ
ก็ถือว่าเลขสูตร2เอามาตัดนี่11งวดผิดอยู่3ถืออยู่เก่าบ่
งวดนี้ขอให้เขาแม่นถืออยู่8 ครับผม
เออถืออยู่ ครับถือ ครับ
เอาจังสี่บ่พอ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC เพิ่นได้ฟังคลิปนี้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC อยากได้ ชุดเต็ม ให้คอมเมนต์มา
ได้ครับ
เพราะว่าเก่ามาเชียร์ยังบ่มั่นใจว่าพี่น้อง
ได้
FC จะเอาบ่ เพราะว่าถ้าลงหมดแล้วก็
ครับ
ความเปอร์เซ็นต์ที่จะถือกับมันเกือบ100เนาะพ่อเนาะ
มัน แม่นครับผมให้
ครับ
90% ไป 90% จริงครับ
90% ก็คือว่าถ้าจะให้ลงชุดเต็มเดี๋ยวก็มาเชียร์สิ
แม่น
ขอพอเป็นคลิปหน้าเบิ่งเงินคอมเมนต์ของพี่น้อง FC ก่อนว่าอยากได้ชุดเต็มบ่แล้วก็เทื่ออยากได้เราไปตัดเลขเอาพอชนมาตัดจังซี่เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยว
แม่นครับแม่น
จังใด จังค่อยคอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกแน่นอนไอ้กองมาเคีย
ครับ
เลขหลักที่พอเคยบอกกองมาเคียไปหันมันส่วนมากมันจะมี4ตัวกับ3ตัว แต่ว่างวดนี้
ครับ
มันได้7กับ8มี2ตัวแค่นั้นเอง
โอ้โชคดีนะพ่อ ครับ
มี2ตัวแต่ว่าส่วนมากแล้ว49งวดมันมี4กับ3ตัวแต่ละงวดมาแมันบ่
อืม ครับ
งวดมันไม่มันพ้นแค่มันได้แค่7กับ8 2ตัว
ครับ
แล้วก็มาประกบตัวร่อง ก็ยังได้มา16ตัวโอ้แม่นละ8 8 2 16แม่นละ
แม่น
16ตัวในงวด
ครับ
ครับ
โอ้แต่ก็ว่า พ่อจะให้16ตัวหรือว่า24พ่อนี่16มันบ่
งวดนี้มัน16ตัวครับ
โอ้16 ตัว
16 ตัว
ได้ครับพ่อเดี๋ยวรอพี่น้องที่คอมเมนต์ที่อยากได้16ตัวชุดเต็ม
มีเป็ด
ครับ
ครับบ่พลาดครับ 90% บ่มาถือเลขแน่นอนเลย
ได้ครับพ่อ
คือพอเว้านะ
ครับ
FC เพิ่นบ่มาคือกันดอกพอเบิ่งคอมเมนต์แล้ว ลางคนให้เลขมาว่า
<laughs>
FC นี่แม่นว่าเลขติดนั่นติดนี่มามันบ่คือกัน
ครับ สำหรับเลขของพ่อก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อนครับผม เอา
ครับผม ครับ
ก็มาเชียร์ก็ขอบพระคุณพ่อร้อยเอ็ดเด้อครับผม ครับ สิรบกวนพ่อส่ำนี้ สวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
พ่อเพิ่นมาใหม่เด้อครับผม แต่ว่าก็มาเชียร์กับเบิ่งกับน้ำเชียร์ประจำนะครับผม ตัวเด่นประมาณสองงวดสามงวดครับพี่น้องเนาะ ก็เข้าดีครับ เอางวดนี้ครับพี่น้อง พ่อร้อยเอ็ดครับ เปิดตัวครับ เพิ่นสิมีเลขเด่นสี่ตัวคือ 8907 ครับผม ครับ 8907 ถ้าดึงออกมาครับพี่น้องเนาะ เหลือ 7 กับ 8 ครับผม เหลือ 7 กับ 8 ชุดที่ตัดแล้วเด้อครับผม หกคู่ ชุดเต็มจะมี 16 คู่ พี่น้องที่ถ้าจะเอาคอมเมนต์มาครับผม แล้วก็มาเชียร์จะโทรอัดคลิปกับพ่อใหม่ครับผม ครับ หกคู่ก็จะมี 80 89 79 07 17 18 ครับผม ครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขพ่อจากร้อยเอ็ด บนล่างเด้อครับผม ครับ บนล่างครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ